เมื่อเร็วๆนี้เมืองฝู่ซินมณฑลเหลียวหนิง ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีน ได้จัดการซ่อมแซมห้องพักที่ไม่ได้ใช้งานเพื่อก่อสร้างเป็นโรงอาหารประชาชน ทำให้ผู้สูงอายุและประชาชนทั่วไปสามารถซื้ออาหารได้อย่างสะดวก ไว้วางใจใกล้ที่พัก โดยชุมชนหมี่เจียเขตไท่ผิงเมืองฝู่ซินมีประชากรพำนักอยู่จำนวนกว่า 9,000 คน โดยมีผู้สูงอายุเป็นสัดส่วนมากกว่าครึ่งหนึ่ง โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ยากจนเป็นพิเศษ ใช้ชีวิตคนเดียว ไม่มีคู่สมรส มีอายุสูงมาก และไม่มีบุตร เป็นจำนวนประมาณ 600 คน การทำอาหารและรับประทานอาหารนั้นเป็นปัญหาที่แก้ไขได้ยาก โรงอาหารเพื่อประชาชนจัดกับข้าว 20 อย่าง และอาหารหลากหลายชนิดในทุกมื้อ มีทั้งเนื้อสัตว์และผัก จัดสารโภชนาการได้อย่างสมดุล ขณะเดียวกันเมืองฝู่ซินยังแจกนาฬิกาข้อมือที่มีฟังก์ชัน ป้องกันการหลงทางและแจ้งเหตุฉุกเฉิน ให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุสูงกว่า 70 ปี หากเกิดปัญหาพบผู้สูงอายุหลงทาง หรือไม่สบายกระทันหัน สามารถสแกน QR Code เพื่อรับข้อมูลของผู้สูงอายุได้อย่างรวดเร็ว